รักตัวเองทำยังไง มาทำความเข้าใจการรักตัวเองไปกับหนังสือเล่มนี้ Good Vibes Good Life คือบางคนที่ได้ยินคำถามนี้ก็อาจจะรู้สึกแปลกๆนะว่าทำไมถึงมีคำถามว่าเฮ้ยรักตัวเองทำยังไงอะไรเงี้ย ก็ดีใจด้วยถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่หาทางเจอในการที่จะ โอบกอดและรักตัวเองได้เป็นนะคะ แต่พลอยก็เป็นคนหนึ่งเนาะที่แบบต้องเรียนรู้อะในการรักตัวเองอะไรเงี้ย แล้วก็เชื่อว่าก็คงจะมีใครอีกหลายๆคนนะคะ ที่มีคำถามแบบนี้เกิดขึ้นในใจ ก็พอพลอยได้อ่านหนังสือเล่มนี้นะคะ มันเป็นเล่มที่ทำให้พลอยอะได้รู้จักกับคอนเซปต์ของ Self-love ได้เข้าใจมากขึ้นละกัน ว่าการที่เราจะใจดีกับตัวเองอ่ะมันจะต้องทำยังไง คือจริงๆมันก็มีหนังสือหลายเล่มนะคะ ที่แบบเออพูดถึงเรื่องของการใจดีกับตัวเอง การรักตัวเองอะไรเงี้ย คือหลายๆเล่มอ่ะมันก็ช่วยหล่อหลอมให้เราเข้าใจเรื่องของการรักตัวเองให้ได้มากขึ้น อืม แต่ว่าวันนี้อยากหยิบเล่มนี้ขึ้นมาแนะนำ เพราะว่ามันก็เป็นเล่มที่เอ่อทำให้เราเอาคอนเซ็ปต์ออกมา สามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวัน มันเป็นคอนเซ็ปต์หลักที่เข้าใจมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ ก็คือ การรักตัวเองเนี่ยมัน เอาแบบ key takeaway แล้วกันเนาะที่ได้จากที่ได้จากเล่มนี้เนาะคอนเซ็ปต์หลักๆของเล่มนี้ก็คือว่าการรักตัวเองเนี่ยหลักๆมันคือหนึ่งการรู้จักตัวเอง ว่าเรามีข้อดีอะไรเรามีข้อเสียอะไรข้อที่มันไม่ดีอ่ะเรายอมรับมัน เราไม่ได้แบบเฮ้ย ข้อที่ไม่ดีเรายอมรับโดยที่เราโอ๋ตัวเองหรือว่าเราบอกตัวเองว่ามันไม่เป็นไรกับเอ่อข้อเสียหรือจุดผิดพลาดเหล่านั้นแต่ว่าเรา ยอมรับว่าเออมันเป็นข้อเสียจริงว่ะ คือการยอมรับแบบนั้นน่ะแปลว่ามันต้องรู้ก่อนนะว่ามันมีจุดอะไรที่เรารู้สึกว่า เออมันมันไม่ใช่มันไม่ใช่แบบ positive side เนาะแล้วการที่เราจะให้อภัยตัวเองกับข้อผิดพลาดเหล่านั้นนะ มันก็ต้องอาศัยความกล้าหาญในการที่จะยอมรับก่อนไงว่า สิ่งที่เราทำมันคือข้อผิดพลาดจริงๆเออเพราะฉะนั้นคือการรักตัวเองอะค่ะมันไม่ได้เป็นการแบบสปอยตัวเองแล้วก็การทำในสิ่งที่มันเป็นการเห็นแก่ตัว แต่ว่ามันคือการที่จะมองเห็นเอ่อสิ่งที่ตัวเองเป็นจริงๆทั้งข้อดีข้อเสียเนาะจุดบกพร่องเอ่อความล้มเหลวที่เกิดขึ้นแล้วเราอยากจะยอมรับ ว่าเออมันเป็นสิ่งที่เราทำให้มันเกิดขึ้นจริง อืมแล้วสเต็ปถัดไปคือเราอยากจะทำให้มันดีขึ้น เออเราอยากจะพัฒนาให้ตัวเองออกมาจากจุดนั้นแล้วก็พร้อมที่จะเติบโตต่อไป เราก็เลยอยากจะหยิบสามบท ละกันค่ะ จากหนังสือเล่มนี้ที่อยากจะแนะนำ เรื่องแรกค่ะ ก็คืออยู่ในบทของเรื่องการฉลองความสำเร็จของคุณนะคะ หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เขาบอกว่าคุณควรที่จะให้กำลังใจตัวเองไว้เสมอ คือถ้าเราทำสิ่งบางสิ่งที่บางคนหรือกระทั่งแม้แต่ตัวเราเองยังคิดว่ามันไม่น่าจะทำได้ แต่เรากลับทำได้อย่างประสบความสำเร็จ เราจงภูมิใจในตัวเองว่าเราได้บากบั่นมาอย่างหนักเพื่อที่จะมาถึงจุดที่อยู่ในวันนี้ ซึ่งการตระหนักถึงเรื่องนี้จะสร้างความพอใจแล้วก็เพิ่มแรงสั่นสะเทือนของคุณนะคะ ในความหมายเนี้ยคือไอแรงสั่นสะเทือนที่เขาพูดถึงอ่ะก็คือ good vibe มันก็คือเป็นเหมือนแบบคลื่นพลังบวกเออในชีวิตเรา บทที่สองที่อยากจะแนะนำก็คือบทอ่อนโยนและให้อภัยตัวเองหน้าหนึ่งร้อยสามสิบนะคะ หนังสือบอกว่าให้อภัยตัวเองที่ตัดสินใจไม่ดี ขาดความเชื่อ ทำร้ายคนอื่น ทำร้ายตัวเอง ให้อภัยตัวเองในทุกสิ่งที่พลาดพลั้ง สิ่งสำคัญที่สุดคือคุณเต็มใจที่จะก้าวต่อไปข้างหน้าด้วยกรอบความคิดที่ดีขึ้น อย่างที่พลอยบอกคือมันเป็น คือการที่เราจะให้อภัยตัวเองได้อะ การให้อภัยใครสักคนแปลว่าเราต้องคิดว่าเขาทำอะไรผิดถูกปะ อันนี้ก็เหมือนกัน มันเหมือนเป็นการที่เรายอมรับว่าเออสิ่งที่เราทำเออมันผิดว่ะ คือมันเป็นการยอมรับที่จะทำให้เราสามารถที่จะเปิดใจในการที่จะแบบเติบโตต่อไปเพื่อที่จะแก้ในจุดเหล่านั้นเนาะ บทที่สามนะคะที่อยากจะมาพูดถึงในวันนี้นะคะ ก็คือชื่อบทว่าตั้งความมุ่งมั่นเนาะหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบห้า รวมๆแล้วเนี่ยหนังสือพูดถึงการตั้งเป้าหมายแหละว่าเป้าหมายควรสะท้อนตัวตนของคุณ ควรเป็นสิ่งที่คิดถึงตลอดเวลาและรู้ว่าจะพัฒนาคุณภาพชีวิต เป้าหมายต้องสะท้อนถึงสิ่งที่คุณปรารถนาลึกๆ ไม่ใช่สิ่งที่คิดว่าควรต้องการ ไม่ใช่เป้าหมายที่ทำเพื่อให้คนอื่นประทับใจ เพราะแม้ว่าจะทำเป้าหมายเหล่านั้นสำเร็จ เราอาจจะต้องประหลาดใจที่ตัวเราเองไม่ได้พอใจเลย อ่ะ ก็เป็นการสปอยเล็กๆนะคะ สามบทที่คิดว่า เออ มันเก็บ มันคือคอนเซ็ปต์ของการพูดเรื่อง self-love เนาะ หนึ่งคือการแบบ เฮ้ย celebrate ความสำเร็จอะ เออ ก็บางคนน่ะ ไม่มองเห็นถึงข้อดี ไม่มองเห็นถึงสิ่งที่ตัวเองทำได้ดีและประสบความสำเร็จในชีวิต ไม่แม้แต่จะเทคสักวินาทีเดียวเพื่อที่จะแบบชื่นชมตัวเองอะ เออ เพราะฉะนั้นถ้าใครเป็นแบบนั้นนะคะ ก็ลองใจดีกับตัวเองเนาะ หยุดสักแป๊บนึงเพื่อฉลองความสำเร็จที่เกิดขึ้นแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องแบบเล็กๆน้อยๆอ่ะ ก็ช่วยยินดีกับตัวเองนิดนึงแล้วกันเนาะ ข้อที่สองก็คือการอ่อนโยนแล้วก็ให้อภัยกับตัวเองนะคะ อันนี้มันเป็นเรื่องของการที่เราจะต้องแบบมี self awareness ใช่ปะ รู้ตัวว่าเออแบบอะไรวะที่เราผิดพลาดไปอะไรเงี้ยแล้วมี acceptance ในสิ่งนั้นว่าเราอยากจะยอมรับข้อผิดพลาดเหล่านั้นเพื่อที่จะพัฒนาให้มันดีขึ้นต่อไปนะคะ มันต้องแบบเป็นการยอมรับด้วยหัวใจจริงๆอ่ะไม่ใช่แค่แบบเฮ้ยสังคมบอกว่าการไม่มีคุณค่านี้ แปลว่าเธอเป็นคนไม่ดี แล้วเธออยากจะแก้ให้เธอเป็นคนดี โดยที่เราไม่ได้รู้สึกเห็นด้วยหรือคล้อยตามแบบนั้น เออ มันก็ มันก็ไม่ใช่เวนั้น อืม แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งที่เราทำอ่ะ ไม่ว่าสังคมจะบอกว่าดีหรือไม่ดี แต่มันขัดแย้งกับคุณค่าที่เรายึดถืออะ แล้วเราอยากจะทำให้มันดีขึ้นอ่ะ นั่นแหละคือสิ่งที่เป็นการ accept ตัวเองในมุมที่มันไม่ดีจริงๆ เนาะ สุดท้ายก็คือการก้าวไปข้างหน้านะคะ ก็เป็นการตั้งเป้าหมายที่เราเข้าใจตัวเอง เรารู้จักตัวเอง เรารู้ว่าตัวเองต้องการอะไรจริงๆ เออ แล้วก็ go for it อ่ะ เออ ไปทำมันซะอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่เป้าหมายหรือว่าอะไรบางอย่างที่ใครๆรอบตัวเราที่ไม่ใช่เราบอกว่าดี เออ ใดๆที่อาจจะเป็นแบบมาตรฐานทางสังคมที่เขาบอกกันว่าดี ที่เขาบอกกันว่าใช่ แต่ว่าฉันไม่ได้อินกับสิ่งนั้น อืม ทำให้เราได้กลับมาเข้าใจตัวเองมากขึ้นเนาะว่าเราจริงๆแล้วเราต้องการอะไรนะคะ
ใช้เวลาสักเล็กน้อยเพื่อทบทวนสิ่งเหล่านั้นในชีวิตของเรากันนะคะ ความสำเร็จ ความผิดพลาด ความล้มเหลว สิ่งที่อยากจะพัฒนาต่อไป ส่วนถ้าใครสนใจทำ Self-Love Reflection Journal ที่ใช้กระบวนการเขียนถึงเรื่องเหล่านี้ ก็เจอกันใน Journal with me อี พี Self-Love Journal ได้เลยค่ะ